Good morning, everyone.
Everyone, we are from ชุมชนบ้านสีไคศรีวัฒนาวิทยาคารครู อุบลราชธานี Primary Educational Service Area Office กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนชุมชนบ้านสีไคศรีวัฒนาวิทยาคาร จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่องเขตสะอาดบรรยากาศน่าอยู่
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนชุมชนบ้านสีไคศรีวัฒนาวิทยาคาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และพัฒนาการจัดการศึกษาตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โดยยึดหลักคุณธรรม นำความรู้สร้างความตระหนักและปลุกจิตสำนึก พัฒนาคนโดยใช้คุณธรรมเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ การเชื่อมโยงความร่วมมือของสถาบันครอบครัว ชุมชน สถาบันศาสนา และสถาบันการศึกษา เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้และอยู่ดีมีสุข
สถานการณ์ปัจจุบันสังคมไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกด้าน ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ ที่นำไปสู่การเอารัดเอาเปรียบ และความไม่รับผิดชอบต่อสังคมโดยรวม นักเรียนไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนๆ ขาดความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ติดโทรศัพท์มือถือ ใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์ คณะผู้จัดทำโครงงาน จึงได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงจัดทำโครงงานเรื่องเขตสะอาดบรรยากาศน่าอยู่ขึ้นมา เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านสีไคศรีวัฒนาวิทยาคาร มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และช่วยกันทำความสะอาดบริเวณเขตรับผิดชอบของตนเองครับ
ปัญหานะครับ บริเวณเขตรับผิดชอบของนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านศรีไคศรีวัฒนาวิทยาคารไม่สะอาดสาเหตุปัจจัยภายในหนึ่งนักเรียนขาดความรับผิดชอบสองนักเรียน ใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์สามนักเรียนติดโทรศัพท์มือถือ ปัจจัยภายนอกหนึ่งนักนักเรียนมีพฤติกรรมเลียนแบบสื่อโซเชียลสองทำตามกลุ่มเพื่อนสามไม้กวาดไม่เพียงพอ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านสีไคศรีวัฒนาวิทยาคารช่วยกันทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ สอง เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านสีไคศรีวัฒนาวิทยาคารมีความรับผิดชอบกลุ่มเป้าหมายนะคะ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านสีไคศรีวัฒนาวิทยาคาร ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวนห้าสิบสามคน ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ
วิธีดำเนินงานคือ หนึ่ง ผู้แก้ วิธีดำเนินงานคือ หนึ่ง ครูแกนนำประชุมชี้แจงให้นักเรียนรู้และเข้าใจในการจัดทำโครงงาน สอง นักเรียนระดมความคิดชี้แจงปัญหาเพื่อทราบแนวทางในการจัด ทำโครงงาน สาม นักเรียน สาม แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สี่ ประธานนักเรียน แกนนำประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงเรื่องทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ ห้า จัดทำสมุดบันทึกเรื่องการทำความสะอาดบริเวณเขตรับผิดชอบ หก ดำเนินงานตามโครงงาน เจ็ด ประเมินสรุปผลตามสรุปผลการทำโครงงาน
กิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมทำดีติดดาวค่ะหนึ่งประชาสัมพันธ์การดำเนินกิจกรรมหน้าเสาธงสองนักเรียนทำความสะอาดบริเวณเขตรับผิดชอบของตนเองโดยมีหัวหน้าห้องจดบันทึกการทำความสะอาดบริเวณเขตรับผิดชอบ และสรุปผลการดำเนินงานรายงานให้ประธานนักเรียนทราบเป็นรายสัปดาห์ ประธานนักเรียนจะมีแบบบันทึกดาวให้แต่ละชั้น ชั้นไหนมีคะแนนบันทึกดาวได้มากที่สุด จะได้รับรางวัลเพื่อเป็นเกียรติบัตรเป็นการยกย่องชมเชยหน้าเสาธงค่ะ
หลักธรรมที่นำมาใช้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคำสอนในหลวงได้แก่ การทำความดีแม้ไม่มีใครชื่นชมยินดีก็ต้องทำการทำความดีแม้ต้องฝืนใจทำก็ต้องทำการทำความดี แม้ไม่มีใครเห็นก็ต้องทำการทำความดี แม้ไม่มีผลตอบแทนก็ต้องทำสรุปผลการดำเนินงานหนึ่งนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านศรีไคศรีวัฒนาวิทยาคาร ร้อยละเก้าสิบทำความสะอาดบริเวณเขตรับผิดชอบสองนักเรียนมีนักเรียนมีความรับผิดชอบบริเวณเขตโรงเรียนสะอาดสำหรับการนำเสนอมีเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ